สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอผมต้าร์ล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับแล้วตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับต้องขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่จะมาจากลาลิก้าสเปนหนึ่งคู่กับอีกหนึ่งกับอีกสองคู่เนี่ยจะมาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยคู่แรกไปดูที่ลาลิก้าสเปนกันก่อนในเวลาสองทุ่มตรงนะครับไปดูเซลตาบิโก้ครับทีมอันดับสิบหกวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางบาร์เซโลนาทีมอันดับสามนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นบาร์เซโลนาชนะสามประตูต่อสองครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับเซลตาบิโก้ชนะสี่แพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็แพ้เกตาเฟ่มาสามประตูต่อสองครับส่วนทางบาร์เซโลนาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็เสมอทางกรานาดามาสามประตูต่อสามครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเซลตาบีเซลตาบิโก้เนี่ยตรงกลางจะเป็นทางลูก้าเดลาโตเร่นะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางยาโกอัสปาสครับส่วนทางบาร์เซโลนาตรงกลางจะมีทางเปดรีนะฮะและหน้าเป้าก็จะเป็นทางโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับก็ต้องบอกว่าเซลตาบิโก้ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ดีสักเท่าไหร่นะครับพวกเขาแพ้มาสามจากสี่เกมหลังสุดและแพ้ในบ้านมาสามเกมติดๆด้วยนะต้องมาเจอกับบาร์เซโลนาที่สถานการณ์ดีขึ้นตามลำดับนะครับชนะห้าจากเจ็ดเกมหลังสุดนะครับแล้วก็ช่วงหลังๆก็ดูทีมจะสมบูรณ์ขึ้นนะครับมีตัวมาให้เลือกเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นดูแล้วนี้ผมมองว่าแม้ว่าจะดูกระทันกระทันไปหน่อยแต่ว่าวันนี้มาเยือนเนี่ยผมว่าพวกเขามีความแข็งแกร่งพอบาร์เซโลนาจะบุกมาชนะเซลตาบิโก้ได้ถึงบ้านเลยครับสามประตูต่อสองครับ คู่ที่สองเราไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับไปดูนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับทีมอันดับสิบหกวันนี้จะเปิดซิตี้กราวด์นะครับเจอกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับแปดโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นเวสต์แฮมเอาชนะสามประตูต่อสองครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับต้องบอกว่าแย่พอๆกันเลยนะครับฟอเรสต์เนี่ยเสมอสองแพ้สามครับเกมล่าสุดก็แพ้นิวคาสเซิลมา สามสอง ครับส่วนทางเวสต์แฮมเนี่ยเสมอสองแพ้สามเหมือนกันนะครับเกมล่าสุดก็แพ้อาร์เซนอลมา หกประตูต่อศูนย์เล็กกว่านะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับฟอเรสต์วันนี้ริมเส้นจะมีทางแอนโทนีอีลังกานะครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางไตโออาโวนีอาโวนียี่นะฮะส่วนทางเวสต์แฮมครับตรงกลางมีโมฮัมเหม็ดคูดูสครับเป็นกองหน้าจอมนั่งพิมพ์กำแพงนะครับและหน้าเป้านี้ก็ยังจะเป็นโอกาสของทางจารดบอลเว่นเล่นเป็นหน้าตั้มหน้าเป้าไปก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าฟอเรสต์เนี่ยดูสภาพดูไม่ได้เลยนะครับและยิ่งไปมองที่ head to head เจอกับทางเวสต์แฮมในช่วงหลังเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรองค่อนข้างเยอะครับส่วนทางเวสต์แฮมเนี่ยแม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่เละไม่ต่างกันแต่ว่าภาพรวมดูดีกว่าชัดเจนนะครับแล้วเชื่อว่าลูกทีมของเดวิดมอยส์ต้องการหาโมเมนตัมดีๆอย่างนี้นะฮะเพื่อจะกลับเข้าไปสู่เกมหลังจากที่อยู่ในช่วงเวลาที่แย่ลำบากมานานเหลือเกินเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าเวสต์แฮมครับน่าจะเจอ จุดหักเหที่จะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีครับผมมองว่าเวสต์แฮมจะบุกมาชนะฟอเรสต์ที่แย่เหลือเกินได้เลยถึงบ้านครับสองประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายเป็นที่เวลาสี่ทุ่มตรงนะครับไปดูเกมที่เซนต์เจมส์พาร์คกันในนะวันนี้นะครับวันนี้นิวคาสเซิลทีมอันดับเจ็ดนะครับ วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางบอร์นมัธทีมอันดับสิบสามครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นบอร์นมัธเอาชนะสองประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ นิวคาสเซิลเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็ชกฟอเรสต์มาอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ สามสอง ส่วนทางบอร์นมัธชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดก็แพ้ฟูลแลมมาสามประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ นิวคาสเซิลเนี่ยตรงกลางจะเป็นทางฮาวิบานส์ครับลากเลื้อยโดยหน้าเป้าจะเป็นทางคาร์ลอมวิลสันครับส่วนทางบอร์นมัธจะมีอเล็กซ์สกอตนะครับตรงกลางและหน้าเป้าจะเป็นทางโดมินิกโซลันสเก้ครับก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลกลับมามั่นใจยามเล่นในบ้านนะครับต้องการทุกแต้มเพื่อจะเรียกความคะแนนเรียกความมั่นใจจากทุกเกมที่ลงเล่นในเซนต์เจมส์พาร์คนะครับส่วนทางบอร์นมัธเนี่ยออกทะเลลึกนะครับพวกเขาไม่ชนะใครห้าเกมติดๆในบอลลีกนะฮะแล้วก็สร้างความแค้นเอาไว้ให้นิวคาสเซิลด้วยในเกมที่เล่นกันคราวที่แล้วในช่วงต้นฤดูกาลเพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยผมมองว่ายังไงบอร์นมัธก็รอดยากครับผมว่านิวคาสเซิลจะล้างแค้นครับด้วยการเปิดบ้านตบเอาชนะบอร์นมัธได้ในท้ายที่สุดสองประตูต่อหนึ่งครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับที่ลาลิก้าสเปนครับเซลตาบิโก้ครับจะเปิดบ้านแพ้กับทางบาร์เซโลนา สองสาม ครับคู่ที่สองที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับฟอเรสต์ครับจะเปิดบ้านแพ้กับทางเวสต์แฮม หนึ่งสอง และคู่ซ้ายกับนิวคาสเซิลครับจะล้างแค้นด้วยการเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธสองประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์บล็อกไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ